ทุกคนทราบไหมคะว่าในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำไมเราจะต้องใช้บริการนายหน้ามืออาชีพในการช่วยให้เราขายทรัพย์ได้ มาค่ะมาดามจะเล่าให้ฟัง ทราบไหมคะว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเขาช่วยเราแบ่งเบาภาระ ช่วยเราประหยัดเวลาได้เยอะมากนะคะ และคนที่เขาเก่งมากๆเนี่ยเขาช่วยเราในการแนะนำและเป็นที่ปรึกษาในการขายอสังหาริมทรัพย์ให้เราได้ด้วย เพราะเขาจะรู้จัก Market Price เขาจะรู้จักว่ามีห้องประเภทเดียวกันเนี่ยหรือว่าในตึกเดียวกันเนี่ยใน area เดียวกันที่ลูกค้าต้องการเนี่ยออกมาขายแข่งขันกับเราเยอะไหมหรือว่ามาปล่อยเช่าแข่งกับเราเยอะไหมคือสำหรับมาดามเนี่ยนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มาดามมองว่าเขาคือผู้ช่วย แล้วก็เป็นมืออาชีพที่มาช่วยแนะนำเราทำให้การลงทุนของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเราไม่ต้องยุ่งยาก มีคนคอยอำนวยความสะดวกให้เราทุกอย่าง เราก็จ่ายเขาเป็นค่าคอมมิชชั่นไปนะคะ ค่าใช้จ่ายในการใช้นายหน้าอสังหาริมทรัพย์มีอะไรบ้าง แน่นอนเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นการฝากซื้อฝากขายนะคะ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย 3%ของราคาจะซื้อจะขาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ตกลงกันอีกละค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นการปล่อยเช่าใช่ไหมคะ เราก็จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นเขาเป็นสมมติต่อสัญญา lease 1 ปีค่ะ เราก็จะให้ค่าคอมเขาเป็น 1 เดือนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น long term lease เช่น พวกผู้บริหารหรือ expat ของ corporate ต่างๆนะคะ เขาจะอยู่กันแบบ 2 ปี 3 ปี 5 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีแรกเนี่ยเราจะจ่ายค่าคอมเขา 1 เดือนนะคะ แล้วก็ในปีถัดๆไปเนี่ยเราจะจ่ายเขาที่ครึ่งเดือนต่อปีค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดามเอาเคล็ดลับอสังหาริมทรัพย์มาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ ไปแล้วค่ะ